นนทบุรีสักหน่อยเพราะข่าวนี้น่าเห็นใจมากสาวกัมพูชาลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเก็บเงินมาทั้งชีวิตปรากฏว่า มีหญิงสูงอายุคนหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้มาขโมยกระเป๋าตังค์เธอไป คุณผู้ชมฮะนี่ผู้ก่อเหตุเสื้อสีน้ำเงิน และนี่น้องดาลูกจ้างชาวกัมพูชาเธอนั่งทำงานอยู่ ผู้ก่อเหตุคนนี้แหมภาพก็ช่างเบลอเหลือเกินเห็นหน้าไม่ชัดครับ มาหยิบกระเป๋าสตางค์เธอไปแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม น้องดาเนี่ยเธอท้องอยู่1 เดือนเธอเครียดจนตกเลือดเลยฮะ
ตอนหนูวางกระเป๋าอยู่ข้างล่าง ตอนที่หนูล้างหม้อเสร็จแล้ว กระเป๋าหนูก็หายไปแล้วค่ะ หนูไปแจ้งความตอนที่หนูกลับมาหนูก็เลือดตกค่ะขอให้เอากระเป๋าของหนูคืนมาค่ะไม่ได้เงินก็ได้แค่บัตรสีชมพูแล้วก็บัตรพาสปอร์ตหนูก็ได้หนูขอให้คุณตำรวจช่วยหนูด้วยค่ะเพราะว่าหนูไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ลูกหนูก็เสียแล้วค่ะ
อ๋อแท้งนะ โอ้เอาเนี่ยร้านเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ตลาดพระปิ่น 3 ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนตอนบ่าย 3นี่อันนี้จะชัดหน่อย โอ้ยถ้าคนรู้จักเห็นต้องรู้แล้วว่าเป็นใครเนี่ย เอากระเป๋าไปคืนน้องดาเขาซะ ใบสีชมพูเนี่ยสำคัญกับเขามากพาสปอร์ตด้วยเขาแท้งลูกเลย
ค่ะ